ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ant Feeder คนเลี้ยงมดนะครับ episode นี้เป็น episode เอ่อเป็นเกี่ยวกับการต้อนรับน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ตัวนี้ก็คือตะลานป่า หัวแดงนะครับ เอ้ยไม่ใช่หัวแดงขอโทษทีตะลานป่าขนนะครับ หรือมดมัลตินะครับ ตะลานมัลติตัวนี้ก็คือเขามีขนนะครับ ขนตามลำตัวของเขานะครับ นี่ครับ เวลามีความชื้นเนี่ยคือก็จะไม่สัมผัสกับร่างกายเขาโดยตรง เพราะเขามีขนนะครับ นะครับ ก็สวยงามครับเป็นมดขนาด ความยาวก็ประมาณ ป้องขี้เถ้านะครับ แต่เขาจะอ้วนๆนิดนึงนะครับ แล้วเขาจะมีสีสันนะครับ สีสัน มีสีส้มนะครับ อยู่ที่ท้องนะครับ ที่ท้องและที่หลังนะครับ นะครับ แต่กล้องอาจจะไม่โฟกัสมากนะครับ ก็ ประมาณนึงนะครับ ขอให้ดูความชัดประมาณนึงนะครับ นี่เพิ่งย้ายมาใหม่เลยนะครับ ได้มาหลายวันแล้วประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ หลังนี้ ตอนผมรับมามีงานอยู่แปดนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็นเก้าแล้วนะครับ แล้วมีไข่ใหม่ มีหนอน มีพร้อมนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ มดตะลานป่ามัลตินะครับ ตะลานขนนะครับ ก็สวยนะครับสำหรับมดมัลติ ผมมีอยู่หลายรังนะครับ แต่ขอหยิบรังนี้มานะครับ เพราะเพิ่งเปลี่ยนหลอดใหม่ สะอาดนะครับ แล้วก็ให้อาหารเหมือนมดตะลานทั่วไปเลยครับ นะครับ มีโปรตีนมีน้ำหวานนะครับ ดูจากท้องกับดูจากหนอนเหมือนปกติเลยครับ ที่ผมเคยทำนะครับ ไม่ได้ให้พร่ำเพรื่อนะครับ เขาเขาไม่กินแล้วก็เอาออกเลยครับ นะครับ เขาจะ สะอาดนะครับ สะอาดก็อยู่ได้นานนะครับ การเลี้ยงมดเนี่ยครับ ต้องคำนึงถึงความสะอาดนะครับ มดเขาอยู่ป่าเนี่ยเขาก็สะอาดได้นะครับ เขาไม่ได้เป็นมดสกปรกนะครับ สำหรับตะลานป่าขน หรือตะลานมัลตินะครับ ก็เป็นอีกมดหนึ่งครับที่ สวยงามนะครับ แล้วก็หาพบยากตามเซเว่นทั่วไปนะครับ สำหรับผมเองนะครับ ถ้านักเลงมดจับตามเซเว่นนะครับ ก็คงจะไม่มีไว้ในครอบครองนะครับ อันนี้ก็ผมก็รับต่อมาอีกทีนะครับ มดตะลานป่าก็ เป็นมดค่อนข้างเลี้ยงยากนะครับสำหรับผู้ที่ skill ยังไม่สูงนะครับ ก็จะทยอยตายนะครับ แต่มดตะลานเนี่ยมันมีพื้นฐาน เลยครับ ถ้าตะลันป่านะครับ ป่ามันชื้นใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องให้มันชื้นนิดนึงเนี่ยดูน้ำนะครับเนี่ยผมให้มันแฉะเลย นะครับ พอสำลีเริ่มแห้งย้ายหลอดเลยครับ แสดงว่าปั๊มน้ำไม่ทันไม่น้ำไม่พอใช้นะครับ เราก็ย้ายหลอดเลยครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เปลี่ยนหลอดเลยถ้ากรณีเลี้ยงในหลอด ถ้าเกิดว่ามีกำลังประมาณหนึ่งก็ย้ายลงรังนะครับ อันนี้เป็นรังขนาดกลางของผมนะผมมีใหญ่กว่านี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปค้นรังใหญ่มา รังนี้ก็ตะลันป่านะครับ เป็นตะลันป่าหัวดำนะครับ ไข่ใหม่แล้วเหมือนกันครับ คล้ายๆป้องขี้เถ้านะครับ แต่จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าตะลันมัลติเมื่อตะกี้ด้วยครับ นะครับ อันนี้ไข่ใหม่แล้วนะครับ รับต่อมาเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูมัลติดีกว่า อันนี้ดูไปก่อนนะครับ นี่ครับรังนี้รังใหญ่ครับ มีไข่ใหม่นะครับ ของผมนี่ไข่ใหม่เยอะครับ ผมเลี้ยงเนี่ย แต่ผมไม่สังเกตเห็นมดทหารเขานะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามัลติมีมดทหารหรือไม่นะครับ รังใหญ่ระดับงานสามสิบเนี่ยครับ ยังไม่เห็นมีมดทหารเลยครับ นะครับ สีสวยครับรังนี้สีชัดเจนมากนะครับ หรือเป็นที่มุมกล้องวะ หรือสีเขาสวยไม่เท่ากัน นะครับรังนี้สีสวย สวยเลยครับ น่าจะเป็นที่สีที่ตัวของครับ รังนี้สีชัดเจนนะครับ มีแถบเหลือง นะครับ ชัดเจนครับ สีอาจจะสวยไม่เท่ากันนะครับ แต่มีไข่ใหม่ทุกรังนะครับ มีไข่ใหม่แล้วนะครับ รังใหญ่นี่ผมอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนหลอดหรือยังไงผมจำไม่ได้ว่าผมเปลี่ยนหรือยังวะ นะครับ ไม่เป็นไรครับ สักครู่นะครับ อาจจะมีอีกนะครับมัลติ ผมสงสัยเรื่องสี เดี๋ยวลองเอามาเทียบดูครับ ชักสงสัยแล้วครับว่าทำไมสวยจังเลยนะครับ เอ๊ะสีมันไม่เหมือนกันหรือเป็นเอกลักษณ์ประจำแต่ละรังก็ไม่ทราบครับ นะครับ ผมมีอีกสองตัวนะครับ อีกสองหลอดนะครับ อีกสองหลอด หลอดนี้นะครับ เป็นกำลังอยู่ในระยะไข่นะครับ มีสองนาง สีสวยทั้งสองนางเลยครับ ชัดเจนเลยครับ แต่ผมยังไม่กล้าเปลี่ยนหลอดครับ เพราะเขายังไม่มีงานนะครับ รอให้เขาสำเร็จเป็นมดงานแล้วก็จะย้ายหลอดให้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ มีสีสวยตัวหนึ่งกับสีธรรมดาตัวหนึ่ง อ๋อ อันนี้หน้าท้องเขา หน้าดันเขาคว่ำครับ มีไข่นะครับ มีไข่ทั้งคู่เลยครับ เนี่ยเห็นไหมเขาคาบทั้งสองตัวเลย ช่วยกันเลี้ยงนะครับ อ่า ตัวนี้นางเดี่ยวครับ นางเดี่ยว มีไข่นะครับ เดี่ยวไข่นะครับ สีสวยครับ ทั้งห้านางเนี่ยสีไม่เหมือนกันสักตัวครับ น่าจะเป็นเอกลักษณ์เหมือนลายนิ้วมือคนนะครับ มีลายแต่ไม่เหมือนกันทุกตัว เหมือนคนเลยครับ หน้าไม่เหมือนกันสักคน อืม ถือว่าเป็นมดที่มีเสน่ห์นะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ เออ มาสังเกตดูดีๆ เออ มันก็สวยดีนะครับ สำหรับรังนี้มีไข่ใหม่แล้วนะครับ ผมมีไข่ใหม่ทุกรังนะครับ สำหรับมัลติมีเดีย เอ้ย ไม่ใช่ตารางมัลตินะครับ ไม่มีมีเดียนะครับ แหมผมเอามีเดียมาไหนเนี่ยนะครับ เอาไปฝากไว้ตรงนู้นก่อน อันนั้นเป็นตะลานป่าหัวดำนะครับ ตะลานป่าหัวดำก็ไข่ใหม่นะครับ สดสดชื่นนะครับ ไม่มีหงอยนะครับ นี่เขาเพิ่งย้ายบ้านใหม่เท่านั้นเองครับ คือเขาพักผ่อนนะครับ ย้ายบ้านใหม่จากบ้านเก่าที่ค่อนข้างสกปรกนะครับ ในบ้านเก่าเขาเล็กด้วย สกปรกอีกต่างหากละเอียดบุกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นตะลานป่ามัลตินะครับ ตะลานป่าขนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลสักนิดหนึ่งแล้วก็มาพูดกันนะครับ แต่อันนี้เอาตามความที่มีก่อนนะครับ ก็ผมก็จะพยายามนะครับ เปลี่ยนหลอดนะครับ เพื่อให้สำลีเขาสะอาดนะครับ ไม่เน่าง่ายนะครับ เราจะได้มีน้องเขาอยู่กับเรานานๆนะครับ สำลีเริ่มมีปัญหาผมก็จะย้ายครับ ก็จะย้ายทันที ผมไม่ซีเรียสนะครับ นะครับแล้วก็ขอฝากอีกตัวดีกว่า ตัวนี้ครับ ตะลานป่าหัวดำ นะครับคลิปก่อนหน้านี้เป็นตะลานป่าหัวแดงนะครับนี่คือตะลานป่าหัวดำนะครับมีมดทหารด้วยนะครับหลังนี้มีไข่ใหม่แล้วด้วยนะครับเนี่ยครับที่เขากำลัง คาบอยู่นะครับคือไข่ใหม่ น้องก็คาบอยู่นะครับ มัลติผมรู้สึกว่าผมมีแค่สี่รังนะครับ ตะลานป่าหัวดำผมมีสองนะครับ มีนางเดี่ยวไข่อยู่หนึ่งรังแล้วก็เนี่ยครับรังนี้ นะครับหมดงานประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับไม่มีตายสักตัวนะครับ ไม่มีตายสักตัวย้ายรังเรียบร้อย เรียบร้อยดีนะครับตอนนี้ผมให้จิ้งหรีดไว้ นะครับเป็นเสบียงนะครับแต่เขาก็ไม่เห็นชอบกินนะครับ หรือเพราะเขาอิ่มก็ไม่ทราบนะครับดูจากสภาพท้องก็ค่อนข้างที่จะมีสารอาหารอยู่นะครับ โปรตีนเนี่ยครับเราดูจาก จำนวนปริมาณหนอนนะครับ ตัวอ่อนในระยะหนอนเนี่ยถ้าเรามีเยอะเราก็เพิ่มโปรตีนให้เขานะครับเพราะว่าเขาจะไปเลี้ยงน้อง แต่ถ้าว่าตัวอ่อนในระยะหนอนไม่มีในกรณีอย่างมดขุดนะครับ หนอนน้อยมีแต่ดักแด้ก็ต้องรอไข่ใหม่นะครับให้เฉพาะน้ำหวานไปก่อนนะครับ ระหว่างรอไข่ใหม่พอมีไข่ใหม่แล้วครับก็ อัดนะครับโปรตีนเข้าไปนะครับเพราะว่าไข่ใหม่ก็จะกลายเป็นหนอนนะครับ แล้วก็เอาโปรแล้วถ้าเกิดว่า เขาไม่ค่อยกินนะครับแล้วก็งดครับเปลี่ยนเป็นน้ำหวานนะครับดูจากท้องนะครับ ถ้าท้องเขาแฟบๆนะครับก็นั่นเลยครับก็เหมือนคลิปต่อไปนะครับเหมือนเหมือนคลิปที่แล้วนะครับที่ผ่านไปเนี่ยอย่างที่ผมทำในคลิปตะนอยเอ้ยไม่ใช่ตะนอย เอ่อป้องขี้เถ้าเนาะในคลิปป้องขี้เถ้าเนี่ยผมทำหลายครั้งแล้วนะครับ แต่นอยป่าหัวดำก็คล้ายๆป้องขี้เถ้าครับเพียงแค่ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับก็มีของแถมคือทหารนะครับจะตัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่หัวโตมาก นะครับ ทหารก็นี่หัวโตเลยนะครับ เนี่ยครับ อย่างตัวนี้นะครับ มดทหารเขานะครับหัวม่งเลยครับนี่ นะครับ ความชื้นนะครับผม ปรับไว้ชื้นสูงเลยครับ เพราะเขาเป็นมดป่านะครับ ผมปรับไว้ชื้นสูงเลย นะครับจะรอดหรือร่วงคอยดูกันนะครับอันนี้เป็น เป็นมดที่มายกลังมานะครับ ผมได้มาทั้งลังก็คือ เขาได้มายังไงเราก็เอามาอย่างนั้นครับ เอามา ปรับสภาพครับถ้าเขาปรับได้เขาก็อยู่กับเราได้นานครับ แต่ตอนนี้เขามีไข่ใหม่นะครับ ก็คือเป็นที่โล่งใจไปหนึ่งเปราะคือนางพญายังสู้ได้ครับ นางพญายังรอดอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะขยายลง รังครับรัง จะจัดระบบให้ดีกว่านี้ครับ อันนี้อยู่ในหลอดมันไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้ง่ายนัก นะครับ เช่น อาหารอะไรเงี้ย เพราะว่าเขามากตัวกันครับ เราให้อาหารเราก็ต้องระวังนะครับ ระวังเขาวิ่งสวนออกมาแล้วเวลาเราจับคืนเขาจะบาดเจ็บนะครับ ก็ผมก็เลยห่วงสิ่งนี้ ผมก็เลยให้โดยประมาณเอาครับ นะครับ อันนี้คือตะลานป่าหัวดำ ส่วนนู่นคือปองขี้เถ้าครับ ปองขี้เถ้าลูกรักผมอยู่โน่น ปองขี้เถ้า นะครับ ลูกรักผมจริงๆ ผมรักมาก นี่ครับ เขา แบ่งอาหารกันผ่านกระเพาะโซเชียล กระเพาะสังคม ปกติครับมดนะครับ เวลาเขาป่วยเขาก็ติดกันหมดนะครับ เพราะว่า เขาแบ่งสารอาหารกัน ก็ไปกันหมดทุกตัวแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นะครับ เราจะได้นำมดดีๆครับ มาให้ดู นะครับ มาพูดให้ฟังนะครับ วิธีการเลี้ยงผมก็จะประมาณนี้ครับ จะให้สำลีเขาสะอาดอยู่เสมอนะครับ ถ้าเกิดสำลีเขามีความเหลือง มีความดำ นะครับ แสดงว่าไม่สามารถจะอยู่ได้แล้ว อาจจะกลายเป็นเชื้อรา อาจจะติดเชื้อแล้วก็ตายกันทั้งรังนะครับ ตะลานป่าหัวดำเนี่ยมันมีข้อมูลน้อยมากนะครับสำหรับท่านที่เลี้ยงนะครับ ผมก็ต้อง ศึกษานะครับ พฤติกรรมของเขาตอนเนี้ย เขา สงบนะครับ อาจจะเป็นเพราะอิ่มหรือ ป่วยนะครับ เขาไม่วิ่งผ่านไม่ป่วนอะไรเลยนะครับ เขานิ่งมากนะครับ คงอาจจะพักผ่อนกันอยู่ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากเพจนะครับ เพจคนเลี้ยงมดนะครับ กับคนเลี้ยงมดในประเทศไทย นะครับ เดี๋ยวผมจะ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้ ตรงในคอมเมนต์นะครับแล้วผมจะปักหมุดให้นะครับใต้คลิปนี้ นะครับสำหรับท่านที่มีความสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับมดทุกชนิดนะครับเข้าไปโพสต์ถามได้เลยครับมีแต่ผู้มีความรู้ทั้งนั้นนะครับ แล้วถ้าเราเข้ากลุ่ม Facebook นี้ได้นะครับ ก็อาจจะได้พบเห็น นะมดที่แปลกๆนะครับสำหรับพี่น้องที่เขานำมา โชว์มาอวดกันครับใครมีอะไรดีๆก็มาอวดกันหรือไม่รู้ว่ามดอะไรเป็นนางพญาหรือไม่ถ่ายรูปมาถามได้นะครับในกลุ่มนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะฝากกลุ่มไว้ นะครับใต้คลิปนี้ นะครับ ฝากกลุ่มเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครอยากได้มดอะไรใครมีปัญหาเกี่ยวกับมดนะครับใครอยากได้รัง นะครับกลุ่มเรามีความแบ่งปันนะครับ นะครับอยากได้รังไว้ใส่มดอยากรู้ว่ามดชนิดนี้ใช้รังแบบไหน นะครับผมจะฝากคลิปเอาไว้ด้านด้านล่างนะครับเออฝากลิงก์เอาไว้ด้านล่าง นะครับขอบคุณครับสำหรับ episode นี้ Ant Feeder คนเลี้ยงมดขอลาไปก่อนขอบคุณครับ